Resistance อิรัก แท็กทีมปาเลสไตน์โจมตีไฮฟา กลุ่มต่อต้านในภูมิภาค เริ่มเพิ่มแรงกดดันต่ออิสราเอล เพื่อให้หยุดการรุกรานฉนวนกาซา ฆ่าชีวิตผู้คนในปาเลสไตน์ไปแล้วเกิน สี่หมื่น นะคะ นับตั้งแต่อิสราเอลเปิดปฏิบัติการตอบโต้ขบวนการต่อต้าน และเริ่มการกวาดล้างรุกรานแบบเหมารวมตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เดือนตุลาคม วันนี้อดีตหัวหน้าสภาความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลเชงรัฐบาลยับนะคะ บอกว่าเบนจามินเนทันยาฮูไม่สามารถปกปิดความจริงที่ยากลำบากได้ เนื่องจากอิสราเอลกำลังตกอยู่ในหลุมยุทธศาสตร์ที่ลึกลงไปเรื่อยๆ เขามองว่าเหมือนกับดักตัวเองประมาณนั้นล่ะค่ะ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าว อัลอาลัม news เน็ตเวิร์ก อัลมายาดีน และ ไอ อาร์ เอ็น เอ รายงานว่าสถานีวิทยุกองทัพอิสราเอลประกาศว่ามีการยิงจรวดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกจากทางใต้ของเลบานอน ไปยังทางเหนือของอิสราเอลในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ การดำเนินการนี้เป็นไปพร้อมกับ Resistance ในอิรักที่ได้เปิดฉากโจมตีเป้าหมายที่เป็นทรัพย์สินของอิสราเอลในเมืองเมืองท่าใหญ่นะคะ ไฮฟา ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ด้วยโดรนไร้คนขับ ที่จริงการโจมตีไฮฟาเนี่ยทำต่อเนื่องนะคะ เพราะตรงนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มีการเอ่อจอดเทียบที่เรือขนส่งมาส่งของให้อิสราเอลจอดที่นี่ เนื่องจากไอรัตอ่ะเออร้างไปแล้ว ก็เลยรวมศูนย์กันมาที่ไฮฟา ดังนั้น Resistance อิรักก็มุ่งเป้าโจมตีไฮฟารายรอบค่ะ นี่เป็นรอบล่าสุด ตามข้อมูลของศูนย์วิจัยอัลมาของอิสราเอล การโจมตีที่กองกำลังต่อต้านอิรักเปิดตัวต่อทรัพย์สินอิสราเอลที่ไฮฟานี้ เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม มาจนถึงพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ และก็ล่าสุดเมื่อวานนี้เอง รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้ง และทั้งหมดนั้นเป็นการโจมตีระยะไกล กระจายไปอย่างนี้นะคะ เขาให้เปอร์เซ็นต์มาว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของดินแดนที่ถูกยึดครองโดยอิสราเอล ส่วนใหญ่จัดไปที่เมืองท่าเอลัต ทำให้เอลัตต้องประกาศล้มละลาย ร้างค่ะ ไม่มีเรือกล้าเข้าไป งานนี้ก็เลยมาจัดหนักไฮฟา จะได้มีสภาพเหมือนไอลัต เขาบอกอีกว่า สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โจมตีในพื้นที่ทางตอนเหนือที่ถูกยึดครอง ก็คือซ้ำในฝั่งตอนเหนืออย่างเช่นที่ราบสูงโกแลนหรือกาลิลี หนุนทางฮิสบุลลอฮ์ของเลบานอนไปในตัว ต่อมา เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โจมตีในพื้นที่ทางตอนกลาง เขาถือว่าไฮฟาเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจนี้ยังถือเป็นไฮฟานะคะ ถือเป็น พื้นที่ตอนกลาง กองกำลังต่อต้านอิรักได้ร่วมกับฮิสบุลลอฮ์ในเลบานอน และกองกำลังติดอาวุธเยเมน หรือกองทัพเยเมน ยังคงเป็นผู้นำในการปฏิบัติการทางทหาร แสดงความสามัคคีกับปาเลสไตน์ ท้าทายการรุกรานของสามอนะคะ ทั้งอเมริกาอังกฤษและอิสราเอล เขาทำแบบนี้อย่างอดทน ไม่เปลี่ยนแปลงมาตลอด สิบ เดือน และย่างเข้าจะครบปีแล้วนะคะ แน่นอนเมื่อการหนุนช่วยของพันธมิตร Resistance รอบอิสราเอลเปิดฉากขึ้น Resistance ในปาเลสไตน์ก็ยิ่งฮึกเหิม ยุทธวิธีกันรัวๆ ล่าสุดปฏิบัติการโต้ตอบ ไอ โอ เอฟ ในสามแนวรบอย่างดุเดือด ถามว่าสามแนวรบที่ไหน ก็เมืองใหญ่ที่เป็นจุดหมายหรือเป็นเป้าหมายที่อิสราเอลส่งกองกำลังไปลุยอยู่ทุกวันนี้ นั่นคือกาซา ราฟา เวสต์แบงก์ และแต่ละจุดก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็ง ซึ่งสวนหมัดกัน ทุกวันนี้การตอบโต้รุนแรง เข้าสู่ระยะประชิดตัวหลังจากอิสราเอลใส่ลูกยาวนะคะ ทำให้มีการต้องถอนกำลังเป็นรอบๆ อาทิตย์ที่แล้วถอนกำลังครั้งแรก แล้วก็สอง แล้วก็สาม ทั้งเมืองนาบลัส ทั้งเมืองคานยูนิส แล้วก็ทั้งที่เวสต์แบงก์ กลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ได้แถลงการณ์นะคะ อธิบายถึงปฏิบัติการของพันธมิตรทั้งหลาย โดยเฉพาะกองทัพเยเมนที่ได้โจมตีเทลอาวิฟซึ่งเป็นเขตยึดครองของอิสราเอล เขาถือว่าคือการแสดงออกอย่างแท้จริงในสิทธิของประชาชนปาเลสไตน์และประชาชนเสรีทั่วโลกในการปกป้องชาวปาเลสไตน์ เยรูซาเล็ม และมัสยิดอัลอักซอ ก่อนหน้านี้อิสราเอลออกวิดีโอขู่นะคะ ว่าจะเผามัสยิดอัลอักซอ ถือเป็นการยั่วยุขั้นสุด กลุ่มต่างๆ ต่างเน้นว่าปฏิบัติการของเยเมนนี้ ถือเป็นการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรม และจำเป็นต่อปฏิบัติการอุทกภัยหรือน้ำท่วมอัลอักซอ จากแนวร่วม สนับสนุนตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องของชาวปาเลสไตน์ และถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของยุคที่ระบอบยึดครองอิสราเอลอาละวาดอย่างไม่ย่อท้อ และกำลังต้องเผชิญกับผลที่จะตามมา นอกจากนี้เขายังประณามการที่อิสราเอลใช้ทหารรับจ้างต่างชาติในสนามรบปาเลสไตน์ภายใต้การสนับสนุนจากตะวันตก ที่จริงฮามาสแฉเลยนะคะว่าอิสราเอลใช้วิธีแลกเปลี่ยน คือให้ผู้อพยพชาวอัฟกันแลกกับการที่อนุญาตให้ใช้ชีวิตที่อิสราเอล แล้วก็มีค่าใช้จ่าย มีเงินเดือน แล้วก็ไม่ต้องรับโทษจากการก่ออาชญากรรมในระหว่างสงคราม นี่คือสิ่งที่ฮามาสออกมาประณาม ว่าสะท้อนถึงความตกต่ำทางศีลธรรม และความเสื่อมทรุดของกองทัพอิสราเอล มีสื่ออีกฉบับหนึ่ง Middle East Eye อันนี้ก็ไม่ใช่โปรอาหรับนะคะ ค่อนข้างโปรไปทางตะวันตกด้วยซ้ำ ออกมารายงานว่ากองทัพอิสราเอลกำลังใช้ทหารรับจ้างต่างชาติ เข้าร่วมในสงครามฉนวนกาซา จากรายงานนี้ทั้งอังกฤษ เยอรมนี แคนาดา รัสเซีย ยูเครน ฟินแลนด์ และแอฟริกาใต้ ต่างเป็นแหล่งทหารรับจ้างที่สำคัญที่สุดสำหรับอิสราเอล ที่เข้าร่วมในฉนวนกาซา อาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมแอฟริกา รัฐบาลเนี่ยต่อต้านแล้วก็เป็นโจทก์ฟ้องร้องอิสราเอล แต่ทำไมมีคนแอฟริกาเยอะ หรือรัสเซียก็ปฏิเสธการคุกคามฉนวนกาซาของอิสราเอล แต่ทำไมมีคนรัสเซียเป็นทหารรับจ้างไม่น้อย คนเหล่านี้ถือสองพาสปอร์ตนะคะ ถือสองสัญชาติ แต่อิสราเอลจูงใจโดยการว่าใครเข้าร่วมทหารได้เงินเดือนเยอะ แล้วก็จะได้รับการย้ายให้มาเป็นประชาชนอิสราเอล โดยไม่ต้องรับโทษเวลาก่ออาชญากรรมในระหว่างสงคราม ก็เลยมากันใหญ่สิคะ จริงๆแล้วที่แอฟริกาใต้ถึงขนาดประกาศว่าใครก็ตามที่เข้ามาร่วมทำสงครามกับอิสราเอลในการรุกรานฉนวนกาซาจะถูกยึดสถานะการเป็นประชาชนปาเลสไตน์และครอบครัวก็จะอยู่ไม่ได้ เล่นถึงครอบครัวนะคะ ก็หลายคนก็ไม่ไม่ไม่สนใจ พาครอบครัวมาอยู่ด้วยเลย นี่เป็นเรื่องที่ทึ่งซึ่งเปิดเผยล่าสุดนี่เอง นอกจากนี้ตามข้อมูลของกองทัพอิสราเอลเอง ขณะนี้พลเมืองอเมริกันมากกว่า สองหมื่นสามพัน คนกำลังทำงานในตำแหน่งทหารของอิสราเอล สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตในกองทัพนี้ นับตั้งแต่สงครามฉนวนกาซาล้วนเกี่ยวข้องกับทหารอเมริกันค่ะ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ผู้ร่างกฎหมายชาวฝรั่งเศสประกาศว่า หมายถึงสสนะคะ สสฝรั่งเศสประกาศว่าพลเมืองฝรั่งเศสมากกว่า สี่พัน คน รับราชการทหารในกองทัพอิสราเอล ในช่วงสงครามฉนวนกาซา ไม่ใช่เพิ่งมานะคะ มาตั้งแต่ปีที่แล้ว นอกจากนี้ชาวออสเตรเลียพันคน อิตาลีพันคน อินเดียสี่ร้อยคน ต่างเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ ชัดเจนค่ะ ว่า ไอ โอ เอฟ ที่เคยเรียนไว้ หมายถึงกองกำลังยึดครอง ไม่ได้มีแต่ทหารอิสราเอล ถ้ากองทัพอิสราเอลจะเรียกว่า ไอ ดี เอฟ Defense นะคะ แต่ถ้า ไอ โอ เอฟ ก็คือ Occupation ยึดครอง ซึ่งประกอบไปด้วยทหารต่างชาติ และอาจจะมีหน่วยงานเอกชนทางด้านทหารของสหรัฐด้วย เพราะว่าข่าวแหลมออกมาว่าจ้างไปควบคุมดูแลที่ชายหาด เป็นที่ตั้งใกล้เคียงของท่าเรือลอยน้ำของสหรัฐนั่นเอง จากรายงานนี้ทหารรับจ้างต่างชาติที่ทำงานในกองทัพของอิสราเอลเข้าร่วมในสงครามกาซาชัดเจน ได้รับการยกเว้นการถูกลงโทษ ก็ทำให้ต่างมีพฤติกรรมป่าเถื่อนมาก และเผยแพร่ภาพในการทรมานทำร้ายคนปาเลสไตน์ไม่เว้นเด็กผู้หญิงคนชรานะคะ เขาภาคภูมิใจในความป่าเถื่อนของตัวเองมาก เพื่ออะไร เพื่อเยาะเย้ยและข่มขวัญให้ชาวปาเลสไตน์หวาดกลัว เพื่อจะได้ยอมจำนนนั่นเอง แต่การต่อสู้ระยะใหม่ตอนนี้ ยกระดับรุนแรงเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยหลังการต่อต้านดำเนินมาถึงเกือบหนึ่งปี ดูเหมือนจะทำให้สาธารณชนยิ่งเห็นภาพว่าสงครามในปาเลสไตน์ไม่ใช่แค่สงครามล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์โดยอิสราเอลเพื่อแย่งชิงดินแดนและทรัพยากรเท่านั้นนะคะ แต่มันคือสงครามของผู้หนุนหลังอิสราเอลที่ต้องการเข้ามามีอำนาจเบ็ดเสร็จกินรวบในภูมิภาคนี้ และนั่นยิ่งทำให้กลุ่มต่อต้านเติบโตและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ประเทศอาหรับใดที่ให้การสนับสนุนกับมหาอำนาจภายนอก หรือสามอ อเมริกา อังกฤษ อิสราเอล จะได้รับการรังเกียจเดียดฉันจากโลกมุสลิม โดยเฉพาะในภาคประชาชนอย่างมาก ทำให้ ประเทศอาหรับบางประเทศที่อยู่ข้างอิสราเอลนะคะไม่กล้าเปิดหน้าเต็มที่ยังคงต้องใช้ท่าทีประณามบ้าง ท่าทีทางการทูตแข็งกร้าวบ้าง เพื่อรักษาจุดยืน แต่ยังคงวางเฉย เป็นอย่างนี้มายาวนานถึงหนึ่งปี แม้ว่าชาวปาเลสไตน์จะถูกสังหารไปแล้วกว่าครึ่งแสน ตามรายงานอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะคะ แต่แบบไม่เป็นทางการ อาจจะถึงสองแสนรายไปแล้ว เพราะว่าไม่สามารถตรวจสอบซากศพที่อยู่ใต้อาคารที่สลักหักพังได้ ยิ่งนานวัน แนวทางสองรัฐจึงเป็นไปไม่ได้เลย เพราะอิสราเอลไม่มีวันยอมค่ะ กี่ครั้งก็ยืนยันว่าจะต้องไม่มีปาเลสไตน์ แม้แต่แผนที่ที่โชว์ใน สหประชาชาติก็ไม่มีปาเลสไตน์สำหรับ Resistance ปาเลสไตน์และพันธมิตรก็ยิ่งแจ่มชัดนะคะว่ามีแต่คืนแผ่นดินปาเลสไตน์และสถาปนาปาเลสไตน์เป็นรัฐเอกราชปกครองโดยคนปาเลสไตน์เท่านั้นจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องชอบธรรมแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าสงครามในปาเลสไตน์จะไม่มีการประนีประนอมมีแต่จะยกระดับรุนแรงมากขึ้นเพราะอิสราเอลถือว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าทั้งทางอาวุธทั้งมีกองทัพยิ่งใหญ่ของสหรัฐนาโต้สนับสนุนงานนี้ถ้าสามอแพ้อีกแล้วก็มันหมายถึงความล่มสลายของจักรวรรดิมหาอำนาจเดียวอย่างแท้จริงเลยค่ะ